สวัสดีครับ วอลเลย์บอลสาวไทยได้เก็บชัยชนะจากสนามแรกถึงสามแมตช์ โดยที่ไทยอยู่อันดับที่เจ็ด มาสนามที่สอง วันแรกไทยพบแคนาดา นักวอลเลย์บอลสาวไทยทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความสุขอีกครั้ง ด้วยการชนะแคนาดาสุดมัน สามต่อศูนย์ เซต โดยเซตแรกไทยนำแคนาดา ต่อเนื่อง สามถึงสี่ แต้มตลอดเซต จนไทยชนะด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เซตที่สอง ไทยก็ยังร้อนแรง นำแคนาดา สองถึงสาม คะแนนตลอดเซต แต่นักตบสาวแคนาดา ก็ไม่ยอมแพ้ ไล่ตามมาติดๆ แต่ก็ไม่ทัน สาวไทยโชว์พลังตบ และพร้อมกับรอยยิ้มชนะไปอีก ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เซตที่สาม สาวนักตบแคนาดาไปแก้เกม มาสู้กับสาวไทยอย่างสูสี จนถึงแต้มสุดท้ายได้มีการดิว และช่วงที่ดิวนั้นก็มีปัญหาทำให้เกิดการถกเถียง จนกรรมการเข้ามาห้าม แต่สุดท้ายไทยก็ชนะไปด้วยสกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ อย่างสุดมัน สาวนักวอลเลย์บอลไทยชุดนี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา รอยยิ้มเล่นอย่างสนุกสนาน ไม่มีความกดดันใดๆ แม้จะลงตัวสำรองมาช่วย ก็ยังเล่นได้ดี ไม่มีใครต้านได้ ก็หวังว่าสาวนักตบชาวไทยจะไปให้ถึงฝั่งสู่โอลิมปิก
ช่วยส่งกำลังใจไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ